วิตเด็กไทยขายพวงมาลัยอยู่ข้างถนน ลำบากลำบนกลำแดดกลำฝน ทุกวัน
ขอย้อนวัยทั้งเสื้อผ้าหน้าผมรวมถึงเพลงดังด้วย เพราะสมัยมีชื่อศักดาฟ้าอุทัยยังอายุไม่ถึง 20 ปีด้วยซ้ำครับ ตอนนี้หลายคนก็เลยอาจจะจำไม่ได้ แต่ถ้าได้ฟังเพลงนี้เด็กขายมาลัยก็คงต้องนึกออก เพราะว่าเป็นเพลงสร้างชื่อสมัยอยู่วงพรนารายณ์วงดนตรีดังเมื่อกว่า 50 ปีที่แล้ว ไม่ได้เจอตัวกันมานานเพราะศักดาฟ้าอุทัยแทบไม่ได้ปรากฏตัวออกสื่อ มีเพียงรับงานจ้างร้องเพลงทั่วไปเท่านั้นครับ เมื่อรายได้จากงานเพลงไม่เป็นใจก็เลยผันตัวไปทำธุรกิจ ขายแมลงทอด แต่ก็ยังไม่ทิ้งฝันยังคงทำเพลงใหม่อยู่บ้างครับ
ให้น้องเรียนภาคเพียร วิชา
งานร้องเพลงตอนนี้ก็ห่างยอมรับว่าห่าง ยิ่งตั้งแต่มีโควิดมานี่ไม่ได้ไปร้องที่ไหนเลย ก็ ที่ไปปักหลักใช้ชีวิตอยู่ที่จังหวัดชลบุรีเนี่ยเริ่มแรกเลยไปขับรถ ให้ ญี่ปุ่นผู้บริหาร และตอนนี้ก็ ไม่ได้ขับแล้วเนื่องจากเกษียณอายุมากก็เกษียณก็ออกมาขายของเป็นขายแมลงทอดพ่วงข้าง ขายแมลงทอดพ่วงข้าง
อยู่ที่ศรีราชา
ศรีราชาอยู่ที่ศรีราชาจะขายอยู่แถวแถวแถวอ่าวอุดมกับแหลมฉบัง
ขายพวกนักท่องเที่ยวคนไทยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีก็ขายคนไทยนี่แหละครับ
คือนักร้องพรนารายณ์นี่เด็กอายุ10กว่าขวบทั้งนั้นเลยแต่สายันเนี่ย70บ้าง80บ้างบางทีร้องไปฟันปลอมร่วง
เจอศักดาฟ้าอุทัยทั้งทีก็ต้องมาพร้อมคู่ซีอดีตสมาชิกวงอย่างศักดิ์ศรีศรีเมืองลบด้วยครับ หรือที่ตอนนี้หลายคนคุ้นกันในชื่อของชูศรีเชิญยิ้ม มาเยือนเวทีสารพันลั่นทุ่งบางเขน พร้อมเล่าความหลังความทรงจำในวงพรนารายณ์พร้อมกับพี่ใหญ่ของวง สัญญาพรนารายณ์และน้ำอ้อยพรวิเชียรรวมระลึกถึงครูผู้ก่อตั้ง นักจัดรายการวิทยุ ครูพรพรนารายณ์บ่าย 3 โมงตรงวันนี้
รางวัลสักหน